หลังครับ จะมารู้คลิปของน้องเขาเวลาเขาส่งคิวเนี่ยนะครับ อ่ะจำแบบเก่าได้ไหมเขาส่งนี่เป็นยังไง ไม่อยากให้ทำใช่ ตาตรงนะครับเวลาส่งเนี่ย แวบเอาใหม่ไม่ไม่เป็นแล้วเนาะแวบอย่างนี้คิวมันก็บิดบทอย่างนี้ เนาะวิธีแก้นะครับมายืนตรงนี้ครับวิธีแก้ให้จับอย่างนี้ เนาะให้เขาเกร็งไว้กำให้แน่นทุกนิ้วนะครับให้เขาเกร็งจับจับต้นแขนไว้แล้วจับอย่างนี้ นะสามนิ้วอย่างนี้ฮะบีบบีบนิ้วก้อยกับนิ้วนางครับกับอุ้งมือตรงนี้เห็นไหมครับ บีบอย่างนี้นะครับ แล้วจับข้อสาวให้สีลานมตลอดนะฮะจับอย่างนี้ข้อสาวสองครั้งหนึ่ง สองหยุดหน้าดึงช้าหยุดหลังนับหนึ่งสองค่อยดัน ปิด แล้วนับหนึ่งสองสามไว้สามวินาทีเพื่อให้เขาจำความรู้สึกว่า จุดสิ้นสุดการส่งคิวตรงไหนแล้วก็เริ่มใหม่ หนึ่ง สองหยุดหน้าดึงช้าหยุดหนึ่งสอง บึ๊บมาตาเร่ง เนาะเราต้องบีบไว้เพื่อเปลี่ยนนิสัยของกล้ามเนื้ออันนี้ยังไม่พอต้องมานี่อีกเมื่อยเมื่อย พี่หมีต้องถ่ายตรงนี้ครับ พอจับข้างแล้วเราต้องมาจับหลังอีกนะครับ เพื่อเพื่อปรับรูปทรงของกริปเมื่อยหน่อยนะครับเพราะไม่ได้ใส่รองเท้า เนาะเราก็ต้องจับกริปหนึ่งนะฮะดึง สองหยุดดึงช้าหยุดหนึ่งสองปึ้งเห็นไหมเขาจะเริ่มงอนะ เราต้องจับตรงนี้ด้วยโอเค นี่คือวิธีแก้ แก้กริปที่บิด เห็นไหมเราเป็นผู้สอนเราต้องปรับขอบคุณมากครับเมื่อย